เลือกตั้งสหรัฐอเมริกากำลังเข้มข้นและเจ้มจนมากขึ้นเลยทีเดียวฮะคงสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้กำลังหนัก นะครับเรื่องของโควิด -19 ซึ่งตามมา 70,000 กว่ารายในระยะแรกนะครับต่อมาก็ 90,000 กว่ารายที่เพิ่มสูงขึ้นในสหรัฐอเมริกาสะท้อนให้เห็นว่า สหรัฐอเมริกายังไม่ควบคุมสถานการณ์โควิด -19 ได้ เดียวกันสถานการณ์โดยเฉพาะเศรษฐกิจของโลกยังคงปั่นป่วนหลังจากเรื่องของการสกัดการ แพร่ระบาดโควิด -19 นั้นไม่ประสบความสำเร็จประกอบกับสหรัฐอเมริกามีการขัดขวางที่จะนำวัคซีน มามอบให้กับประชาชนฉีดให้กับประชาชนในระหว่างนี้เพราะป้องกันที่จะให้ทรัมป์ไม่ใช้เงินงบประมาณและไม่ต้องการใช้วัคซีนโควิด -19 ในการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดี สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเรื่องของโควิด -19 ทะลุไป 45 ล้านคนแล้ว นะครับมุ่งสู่ 46 ล้านโอกาส <coughs> จะถึง 60 ล้านคนนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้ สูงมากเลยทีเดียว มาดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับระหว่างโจไบเดนกับทรัมป์ก็ลุยหาเสียงในรัฐฟลอริดาขณะที่โควิด -19 เคสใหม่เนี่ย นะครับทะลุวันกว่า 70,000 คน นะครับทั้งทรัมป์และก็โจไบเดนสั่งลุยหาเสียงในฟลอริดานะครับสนามเลือกตั้งสำคัญก่อนชนะ นะครับ ในศึกเลือกตั้งทำเนียบขาวโดยตัดสินใกล้เข้ามาทุกทีท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ที่สาหัสขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น กว่าวันละ 7,000 ขออภัยฮะ 71,000 คน นะครับตรงข้ามกับคำอวดอ้างของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าสถานการณ์กำลังดีขึ้น ด้านผู้ท้าชิงลั่นก็พร้อมจะใช้แนวทางของทางวิทยาศาสตร์จัดการกับโควิดตั้งแต่วันแรกเข้าสู่การเลือกตั้งสหรัฐอเมริกากำลังยังคงหนักอยู่นะสำหรับโควิด -19 องค์การอนามัยโลกนะครับชี้ยุโรปกลับมาเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดโควิด -19 ทั้งสเปนอิตาลีทุบสถิติรายวันนะครับผู้ติดเชื้อสูงสุด องค์การอนามัยโลกนะครับหรือ WHO นะครับ ประจำพื้นยุโรปนะครับบอกว่ามาตรการล็อกดาวน์ทั่วประเทศควรเป็นทางเลือกสุดท้าย แม้ยอมรับทวีปแถบนี้กลับมาเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดโควิด -19 อีกครั้งนะครับล่าสุดสเปนอิตาลีพบผู้ติดเชื้อรายวันสูงสุดนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาด นะครับซึ่งก็กำลังหนักเลยนะสำหรับยุโรปตอนแรกก็มาทางเอเชียอินเดียเป็นอันดับ2ไล่ขึ้นมาเลยนะครับ ในขณะที่วิกฤตก่อนการเลือกตั้งสหรัฐติดเชื้อโควิด -19 ตอนนี้ปรากฏว่าทะลุ 90,000 รายสูงสุดตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดเป็นต้นมา สหรัฐอเมริกาพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายวันทุบสถิตินะครับตั้งแต่ เกิดการแพร่ระบาดเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกที่มีผู้ติดเชื้อกว่า 80,000 คนในรอบ 24 ชั่วโมงจากข้อมูลของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับ อเมริกันซึ่งกับเผชิญกับการแพร่ระบาดโควิด -19 ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ 91,295 คนช่วง 24 ชั่วโมง จนถึง 20:30 น.นะครับของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาตรงกับเวลาไทยคือ 7:30 น.ของวันศุกร์นับจากการนับของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ในมิล บันติมอร์นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่กำลังหนัก นะครับที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา ในขณะที่เครื่องบินปริศนาบินโฉบนะใกล้เวทีหาเสียงของ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รุดส่ง F-16 เข้าทำการสกัดเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้น เครื่องบินปริศนาลำหนึ่งบินเฉียดใกล้เวทีหาเสียงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กระตุ้นให้กองทัพสหรัฐอเมริกาต้องส่งเครื่องบินขับไล่เข้าทำการสกัดเป็นการด่วน ท่ามกลางเสียงฮือฮาของฝูงชนที่มาร่วมรับฟังการปราศัย กองบัญชาการป้องกันทางอากาศอเมริกันเหนือนะครับเปิดเผยว่าได้ส่งฝูงบินขับไล่ F-16 ทะยานขึ้นฟ้าและทำการปล่อยพลุ สัญญาณเตือนก่อนติดต่อทางวิทยุนะครับให้เขากลับลำ ประกบ ลำเลียงเครื่องบินลำดังกล่าวจากน่านฟ้านะฮะต้องห้ามนะโดยปราศจากเหตุร้ายใดๆนะจากนั้นทรัมป์ก็ได้ทีโยงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเข้ากับสถานการณ์ทางการเมืองบอกกับผู้ชุมนุมว่านะครับที่มาร่วมสนับสนุนว่าเป็นเครื่องบินโจมตี ร่วมแบบ F-35 นะ Reading นะครับ F-35 Lightning 2 รุ่น 5 เล่นโวหารว่าคุณรู้ไหมมันยากนะฮะที่ไหน กว่าจะทำให้พวกเดโมแครตยอมจ่ายเพื่อ เครื่องบินรุ่นนี้เพื่อทำมาทำการสกัดกั้นก็ทรัมป์ถือโอกาสหาเสียงเลย ในขณะที่เกาหลีเหนือก็อ้างยิงเจ้าที่ประมงชาวโสมขาวเพื่อสกัดโควิด -19 จวกโซลสับเพร่า นะครับปล่อยพลเมืองนั้นล้ำเข้ามาในแดนของตนเอง นะครับรัฐบาลของเกาหลีเหนือก็อ้างว่านะครับเหตุยิงเจ้าที่ประมง เกาหลีใต้ในเขต ทางทะเลเมื่อเดือนที่แล้วถือว่าเป็นการ มาตรการป้องกันตัวเองเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดโควิด -19 พร้อมตำหนิฝั่งของเกาหลีใต้ว่าสับเพร่าไม่ทำการควบคุมพลเมืองของตนในพื้นที่ที่มีความเปราะบางกองทัพเกาหลีใต้ระบุว่าเจ้าที่ประมงเกาหลีใต้คนหนึ่งซึ่งหายตัวไปจากเรือตรวจการเมื่อเดือนกันยายนถูกทหารโสมแดงยิงตาย ก่อนศพของเขาจะถูกราดน้ำมันแล้วก็จุดเผานะครับรัฐบาลเกาหลีใต้เรียกร้องให้เกาหลีเหนือตั้งกรรมการสอบสวนเพื่อดำเนินการในเรื่องนี้ในขณะที่ฝ่ายโสมแดงก็อ้างว่า แค่เผาอุปกรณ์ช่วยการลอยในน้ำนะครับเจ้าที่โสมขาวเท่านั้นไม่ได้เผาศพทิ้งตามที่เป็นข่าวอยู่อย่างใด ล่าสุดก็สำนักข่าว KCNA ได้ออกมากล่าวหานักการเมืองฝ่ายค้านของเกาหลีใต้พยายามจุดกระแสสร้างความแตกแยกและยังตำหนิโซลที่ไม่สกัดพลเมืองของตนเองไม่ให้ลุกล้ำเข้ามาในเขตแดนของเกาหลีเหนือ เจ้าที่ประมงของเกาหลี ของ โสมขาวรายงาน ว่ากรณีการหายตัวไปนะครับกำลังออกตรวจการในน่านน้ำนะครับบริเวณเกาะยอนพยอง ห่างจากแนวจำกัดทางตอนเหนือซึ่งเป็นเส้นแบ่งทางทะเลของเกาหลีมาทางทิศใต้ประมาณ10 กิโลเมตร นะครับและทางกองทัพเกาหลีใต้พบหลักฐานบ่งชี้ว่าชายคนดังกล่าวจงใจหลบหนีไปยังฝั่งของเกาหลีเหนือเหตุนี้ทำให้ผู้นำคิมจองอึนถึงขึ้นออกมากล่าวขออภัยและแสดงความเสียใจพร้อมให้เหตุผลว่าทหารที่ทำไปเพื่อป้องกันโควิด -19 ซึ่งถือว่าไม่บ่อยนักที่จะได้ยินคำขอโทษจากผู้นำของเกาหลีเหนือ ในขณะที่ เหตุการณ์สลดเกิดขึ้นในบังกลาเทศมีการลุมประชาทัณฑ์คนเนี่ยเสียชีวิตนะฮะแค้นเหยียบพระคัมภีร์กุรอาน นะครับผู้ประท้วงจากพรรคการเมืองของอิสลามิสต์นะครับในบังกลาเทศ ป่าวร้องตะโกนบอยคอตสินค้าฝรั่งเศสและประณามประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองกรณีออกมาพูด ลัทธิแบ่งแยกดินแดนอิสลามและยืนยันเสรีภาพในการแสดงออกหลังครูชาวฝรั่งเศสถูกฆ่าตัดตอนจากการใช้รูปล้อศาสนามูฮัมหมัดในชั้นเรียนนะครับชาวบังกลาเทศหลายร้อยคน รุมประชาทัณฑ์ชายคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าดูหมิ่นพระคัมภีร์กุรอาน นะครับขอพระคัมภีร์อัลกุรอานจนเสียชีวิตนะครับโดยที่ตำรวจเองก็ห้ามไว้ไม่อยู่ชายทั้งสองคนซึ่งเจ้าหน้าที่ทำการควบคุมตัวอยู่ในฝูงชนโกรธแค้น นะครับแล้วก็ลากออกมาทำร้าย หลังจากที่พวกเขาถูกกล่าวหาว่าเหยียบย่ำพระคัมภีร์กุรอานมัสยิดในเมืองอูรีมารี ใกล้ พรมแดนอินเดียซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการสังหารครูสอนศาสนา นะครับก็เกิดขึ้นในประเทศฝรั่งเศสจนเป็นที่มาของการกวาดล้าง กลุ่มอิสลาม 230 คนนะครับที่เกิดขึ้นใน ฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ผลักออกนอกประเทศทั้งหมด หลังจากที่เกิดการชุมนุมต่อต้านไม่ว่าจะเป็นมหาเทโมฮัมหมัดก็กล่าวหา นะครับทางฝรั่งเศส ตอนนี้ฝรั่งเศสก็มีทำการเตรียมการ รับมือการก่อการร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นในประเทศฝรั่งเศสทำไมเป็นเหตุการณ์แบบนี้เพราะฝรั่งเศสเป็นแกนนำนาโต้เข้ารุกกลุ่มตะวันออกกลางหรือกลุ่มมุสลิมในตะวันออกกลางเป็นแกนนำสำคัญนะ ในการกวาดล้างมุสลิมนะอ้างว่าเป็นมุสลิมหัวรุนแรงที่เกิดขึ้นแล้วใช้ในการแบ่งแยก แล้วปกครอง เกิดขึ้นในประเทศตะวันออกกลางแบ่งแยกมุสลิมเป็นสองฝ่ายให้ชีอะห์กับซุนนีทำการสู้รบกัน เป็นการฆ่ากันระหว่างมุสลิมกับมุสลิม ทำให้เกิดความโกรธแค้นเกิดขึ้นหลังจากที่มีการดูหมิ่นเหยียดหยามผู้นำทางศาสนา ในขณะที่สหรัฐอเมริกาประเคน F-35 ฝูงใหญ่ 50 ลำให้กับ UAE จ่อฟันหน่อๆอีกจำนวน 10,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาแจ้งไปยังสภาคองเกรสเกี่ยวกับอนุมัติข้อตกลงนะฮะเครื่องบินขับไล่ F-35 ค่าย Lockheed Martin จำนวน 50 ลำให้แก่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE มูลค่า 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 312,000 ล้านบาทคาดว่าจะนำไปสู่การงัดข้อกับการเมืองในสภาบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับการขายยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยนี้ให้แก่ชาติที่มีส่วนเข่นฆ่าพลเรือนในสงครามเยเมน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือสหรัฐเนี่ยให้การสนับสนุน UAE หรือสหภาพยุโรปนะครับการสนับสนุนครั้งนี้ก็หนีไม่พ้น นะครับเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะหลังจากที่มีการแบ่งแยกและปกครองนะครับโดยรวมขณะนี้สถานการณ์เป็นไงการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกากำลังเข้มข้นและเจ้มจนมากขึ้นเลยทีเดียวฮะคงสะท้อนให้เห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้กำลังหนัก นะครับเรื่องของโควิด -19 ซึ่งตามมา 70,000 กว่ารายในระยะแรกนะครับต่อมาก็ 90,000 กว่ารายที่เพิ่มสูงขึ้นในสหรัฐอเมริกาสะท้อนให้เห็นว่า สหรัฐอเมริกายังไม่ควบคุมสถานการณ์โควิด -19 ได้ เดียวกันสถานการณ์โดยเฉพาะเศรษฐกิจของโลกยังคงปั่นป่วนหลังจากเรื่องของการสกัดการ แพร่ระบาดโควิด -19 นั้นไม่ประสบความสำเร็จประกอบกับสหรัฐอเมริกามีการขัดขวางที่จะนำวัคซีน มามอบให้กับประชาชนฉีดให้กับประชาชนในระหว่างนี้เพราะป้องกันที่จะให้ทรัมป์ไม่ใช้เงินงบประมาณและไม่ต้องการใช้วัคซีนโควิด -19 ในการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดี โดยภาพรวมขณะนี้ก็เรียกว่าความน่าสนใจไปอยู่ที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโอกาสจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเป็นไปได้สูงแต่ที่สำคัญทั้งสองฝ่ายก็มีโอกาสที่จะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งและอาจจะไปจบที่ศาลสูงของสหรัฐอเมริกัน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล